ครับผมสวัสดีครับ อตอนนี้ก็จะร่วมประมาณ ห้าโมงกว่าแล้วมั้งครับ ประมาณนี้ มาดูเกษตรกรที่ใช้โซลาร์เซลล์ของทางร้านนะครับ คลิปก่อนเราจะเห็นมะละกอนะครับ มะละกอนั้นแย่เลยนะในคลิปก่อน ทีนี้เรามาดู แปลงนี้นะครับ เนื้อที่ก็ ร่วมๆสิบไร่ได้นะครับสิบไร่สิบสองไร่นะครับประมาณนี้นะครับ เป็นพืชส่วนผสมมีทุกอย่างนะครับ มีขนุนนะครับมีมะละกอนะครับมีมะพร้าวน้ำหอม มีกล้วยนะครับ มีเงาะ นะครับเงาะก็มีลำไยก็มีนะครับ อันนี้เผือกนะครับที่เราเห็นในเผือก วันนี้มาเยี่ยมลูกค้าด้วยความบังเอิญนะครับ บังเอิญมากวันนี้ มามาดูแลเจ้าหนึ่งนะครับบูสเตอร์ผมเสียนะครับ ก็ทำการแก้ไขให้ฟรีนะครับส่วนเจ้านี้ก็ปั๊มดูดไม่ขึ้นเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์นะครับเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์แม่ใหญ่หวงพ่อใหญ่ของเราสักหน่อย พ่อใหญ่แยงนะครับ สวยงามมากนะครับ ที่จริงแล้วผม ทำโซลาร์เซลล์เนี่ย นะครับ กว่าจะมีวันนี้นะครับไม่ใช่ง่ายนะครับผม ไม่ใช่ง่าย แล้วไม่นิยมใช้ของตลาดด้วยนะครับผม อาจจะโพสต์ เรื่อง เกษตรกรนะครับที่ ที่ได้ผลผลิตจริงๆนะครับ ส่วน ส่วนที่ว่าไม่ได้นี่ยังไม่มีนะครับส่วนที่ว่าโพสต์แล้วยัง ไม่ได้ผลผลิตนี้ยังยังไม่มีนะครับส่วนมากก็จะประสบผลสำเร็จ อย่างที่เราเห็นนะครับผม ในช่างใหญ่เราเดินชอบมากนะครับเกษตรกรชอบมาก วันนี้เราก็จะได้ได้ทานอันนี้ เขาเรียกอะไรช่างกิจ
ในอะไรอะไรผู้ผู้นี่แหละ
ฮะ เขาเรียกอะไร
อะไรตัวผู้เหรอ
ถั่วผู้ถั่วผู้เนี่ย
ผู้ตัวผู้
นะครับ
ตัวผู้
มีขนุนมีไผ่นะครับมีไผ่หน่อ นะครับ เป็นอะไรที่มันดีนะครับ ถ้ามันดีนะครับ ผมทำต่อนะครับโซลาร์เซลล์ ช่างกิจทำต่อไหมถ้าดี
ผมก็ทำต่อเลยครับนี่ถ้าถ้าอย่างนี้แหละครับถ้าคนดูแล
อืม
มาเจอสวนอย่างนี้ก็
ก็เห็นเขามีอยู่มีกินเนาะ
ใช่ครับ
อ่ามีอยู่มีกินในช่วงโควิดนี้ก็สบายๆเลยเนาะ
ใช่ครับตอนนี้ก็อยู่ในสวน
อยู่ในสวนนี้เลย เก็บตัวนะครับอ่าไม่ไป
ครับ
มั่วสุมให้มัน เกิด ปัญหาในส่วนรวมนะครับ
ช่างมาเห็น
จะช่วยกัน
เกษตรกรทำเขียวชอุ่มอย่างนี้ก็ช่างก็มีความสุข
เพราะระบบของเราเราเรากว่าจะพัฒนาได้นะ
อ่า ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไฮโวลต์ประหยัดไฟในช่วงกลางวันไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ปลูกพืชปลูกผัก ราคาไม่ได้อยู่กับที่ก็เราก็รู้อยู่เนาะ
ใช่ครับก็
อันนี้ก็ปลูกมะกรูดไว้บ้างไว้กินไว้อะไรไปมะนาวอะไรนี่ก็มีนะครับ
ช่วยๆกันไป
มะขามหวานก็มีนะครับ มะพร้าวน้ำหอมก็มี บ้านใหม่ก็มีเนี่ย
ตอนนี้ก็ของฝากก็เต็มรถแล้วครับเนี่ย
อาจารย์กิตมาดูนี่หน่อยอ่าเดี๋ยวดูนี่ก่อนเอาดูนี่ก่อนอ่ะ
นี่นี่ดูของฝากก่อนดูของฝากอ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวอ่าอันนี้อันนี้มะละกออ่า
อันนี้ดูของฝากนะครับ อันนี้มีมะละกอมีถั่วผู้
หน่อไม้หน่อไม้อ่าดู
อ่ามีหน่อไม้ อ่า นี่ถั่วผู้นะครับ เราก็ได้กินด้วยนะจังกิตนะ
ใช่ครับ
เออได้กินด้วยเดี๋ยวมาเปิดปั๊มน้ำให้ลูกค้าดูหน่อย คือขุดบ่อนี่มันน้ำมันออกเองนะครับว่าจะใช้สองแรงนี่น้ำจะไม่พอแต่ว่าเนื้อที่ประมาณหนึ่งแรงท่อนิ้วครึ่งเนี่ยพอดีนะครับ นี่นะครับการติดตั้ง อยู่ในบ่อนี้นะครับแต่ไม่ได้ดูดบ่อนี้นะครับบ่อนี้ไม่มีน้ำ ให้ช่างกิจเดินปั๊มนะนะครับ มันค่ำแล้วนะครับมันค่ำแล้ว เอาก็ลองดูนะครับ อยากเปิดก็เปิดดูนะครับปั๊มห้อยโข่งมันจะกินไฟไม่มากนะครับ แต่ว่าเหมือนเดิมนะครับวัตต์โวลต์โอห์มแอมป์ต้องได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าไม่ได้มันก็คงจะใช้ไม่ได้นะประมาณนี้นะครับ สามสิบกว่าเฮิรตซ์ นี่นะครับดูจากบ่อนี้ นะครับ ดูจากบ่อนี้ น้ำเยอะมากนะครับใช้ได้หน้าแล้งนี่ก็ได้นะครับไม่หมด เห็นบอกว่าจะเจาะน้ำบาดาลก็ลังเลลังเลยังไม่ต้องเจาะ เงินก็เอามาลงตรงนี้หมดเลย ทำนี้ก่อน ไม่ได้ไม่ไง สัมผัสไม่ไงฮอจักหน่อยกันนะถึงใจบ่สร้างมาบริการเนี่ย
ถูกใจหลาย
ฮะ
ถูกใจหลาย
บัง บังเอิญบอกกำลังจับโทรศัพท์ติว่า
เออ กำลังสิจับโทรศัพท์ก็พอดี้เลย
โอ โพปอลอเลย
อืม
เออมียานวิเศษนะไม่ไงเนี่ย
สงสัยอีพายก็สิไปเอิ้นบอกติ
เออเยี่ยมเลยเนาะเยี่ยมเลย
เยี่ยมมากเลย
เออเออว่าได้เงินใส่ละเฮ็ดเฮียนเนี่ย
เออ เอาก็ปลูกหน่อไม้นี่ล่ะ
โอ้ก็ผมอยากได้เนี่ยผมอยากได้แต่ว่าผมยังบ่ทันได้มีเงินพอสิเฮ็ดได้เนี่ย
ฮะ <chuckles> ก็เฮ็ดบ่ได้เสียค่าไฟล่ะก็เลย
อัน
เออ พอดีได้เก็บ มีแต่เก็บก็เก็บไว้ก็ไคแหน่
โอ้ก็ได้ตลอดเลย
เออ
ได้มีอยู่มีกินเนาะแน่เนาะแนะนำพี่น้องเฮาเนี่ย
ก็แนะนำอยู่นี่ล่ะพากันบ่ต้องไปใช้ดอกไฟฟ้านั่นมันเปลือง
เออ ถาม ถามเบิ่งถามแม่ใหญ่ซื่อๆนะ
เออ ใช้แต่
คัน
อั่น แผงโซลาร์เซลล์นี่ก็สำบายแล้ว
คันเฮ็ดแล้วนี่คันแม่ใหญ่ใส่ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสจังซี่ผมก็อยากสิเฮ็ดต่อให้กับทุกคนอยู่
เออ
แต่ว่าถ้าเฮ็ดบ่ได้ผมสิเซาเฮ็ดเด้อ
เซาเฮ็ดจั่งใดผู้หนึ่งก็ติดต่อ
สิให้เซาเฮ็ดบ่นี่
บ่แหล้วเดี๋ยวปีหน้า
เฮ้ให้เฮ็ดต่อ
ปีหน้าก็ของลูกอีกสองคนอย่างที่ให้เขาอยู่นั่น
โอ้
<laughs> หาเงินก่อน
กัน ต้องต้องต้องมันต้องขยัน
เออ
คันเฮ็ดน้ำให้แล้วหยังแล้วนี่การสูบน้ำผมจะดูแลเองเพราะว่าอุปกรณ์เราบ่ได้ไปพึ่งตลาดหลายปานใด
เออ แม่นอยู่
อุปกรณ์เราพร้อมครับครบ
จ้า
เห็นเห็นบ่ผมมาดูแลนะพอสิบนาทีเนาะ
จ้า
ห้านาทีสิบนาทีแต่ว่าผู้อื่นมาเห็นอย่างนี้เลยเนี่ย
จ้า
เออเฮ็ดบ่ได้ครับมัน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 บ่แม่นระบบเอ่อที่เขาเฮ็ดกัน
<laughs> เออ จ้ามันบ่แม่นเงินน้อยๆเงินเป็นเครื่องแสนเพิ่นก็ต้องย่างมาเบิ่งพู้นล่ะมาเบิ่งดู๋ดู๋
นะครับ อ่าระบบบ่คือกันแต่ว่านี่คุ้มอยู่เนาะจากการใส่น้ำมันมาใส่โซลาร์เซลล์เนาะ
จ้า จ้า
อ่าโอเคไร้ขีดจำกัดนี่กดไลค์ให้สร้างนะเดี๋ยวจะสัมผัสพ่อใหญ่น่ะ
<laughs>
เป็นไงพ่อใหญ่ แม่ใหญ่ถือใจแล้วพ่อใหญ่ถือใจบ่
ถือใจอยู่
ไฟนี่สิได้ผู้ใดเนาะมาเฮ็ดนี่ผู้ใดที่โชคดีเนาะได้มาเฮ็ดไฟให้นี่
ก็สิเป็นทางเก่าคือเก่าหั้นแหล้ว
ฮะ โอ้ยกันสร้างเก่าก็ติจมว่ามันคือแพงมันคือแพงแท้จังซี่นะ
แพงก็
เฮ็ดจังได๋สิให้มันถูกได้ฮะ แพงก็ให้ซื้อเองแหม
เออ
แต่ว่าอินเวอร์เตอร์ตลาดนี่ติเอามาใส่ผมซ่อมบ่ได้นะพ่อใหญ่ผมก็เลย บ่อยากเกี่ยวข้องกับเพิ่นนะ
แพงก็เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ
เออนั่นคันคันจังซี่นี่มันสิต้อง ต้องได้เฮ็ด สิคือสิเป็นสร้างเก่าล่ะเฮ็ดเมืองทรง
เออ
เป็นผู้โชคดี คันผู้ใดโชคบ่ดีนี่พ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่คือสิบ่ให้มาใกล้ดอก
แม่นมาเฮ็ดก็สิมาแก้
เมืองทรง
ของมือเฮาเหมือนมันก็ ห่างหมดซั่นตั่ว
อืมโอ้เนาะเนาะเอาเดี๋ยว
เออของติดตั้งไว้มันก็หมดซั่นตั่ว
สัญสัญญากันเลยเนาะให้สร้างเก่าเฮ็ดเนาะ
เออสัญญา
คันมามือหลังแล้วเห็นว่าสี่แผงใส่ได้เบิดหลังนี่โอ้สร้างเก่าก็
เงิน